พูดถึงเรื่องเงินเนี่ยทุกคนก็จะต้องการมันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ฟ้าก็จะมาแชร์ 3 วิธีในการ earn money หรือว่าการหาเงินใน The World of Magic ไม่รีรอนะคะ เราก็ไปวิธีที่ 1 กันเลย วิธีแรกนะคะก็จะเป็นการตี monster เพื่อจะเอาของที่ drop จาก monster เนี่ยมาขายนะคะ ส่วน NPC ที่คนส่วนใหญ่เขาจะนิยมไปขายกันนะคะ ก็จะเป็นตัวที่อยู่ขวามือของทางขึ้นบันไดตรงนี้นะคะ แล้วก็คลิกตรงนี้นะแล้วก็ไปขาย อ่ะ 250 เราก็ได้ตังค์มาแล้ว 250 สามารถที่จะไปฟาร์ม map อื่นๆได้นะคะ มันก็มีหลาย map ให้เลือกเนาะ ก็ไปฟาร์มสักที่หนึ่งนะคะ ฟ้าก็จะชอบไปวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ <laughs> แถวๆ map ทะเลนะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปฟาร์มนะคะ โดนแย่งหมด มันก็จะมีแบบว่ากุ้งหอยปูปลา กุ้งไม่มี มีแต่ปูกับปลา หอยก็ไม่มีเหมือนกัน แต่ถ้ามาเดินที่ทะเลก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าที่ทะเลเขา PVP กันได้นะ เขาฆ่ากันได้เด้อ อันนี้ก็ได้ราคาดีเหมือนกันนะ ส่วน NPC ที่เราจะขายของอยู่ทะเลก็มีเหมือนกัน เราก็สามารถเอาของที่ drop มาขายให้คนนี้ได้นะ ถ้าเลเวลสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะคะ เราก็สามารถไปล่าบอสได้นะคะทุกคน มันก็จะมีโอกาสที่จะ drop ของดีๆนะคะ เราก็สามารถเอาไปขายได้เนาะ และนี่ก็เป็นวิธีที่หนึ่งนะคะทุกคนก็คือเราไปล่า monster แล้วก็เอา item ที่ drop จาก monster ไปขายให้ NPC นะคะ เราไปต่อวิธีที่ 2 กันเลยยี่โอเคค่ะทุกคนวิธีที่ 2 นะคะ เราก็จะไปที่ Battlefield เพื่อที่เราจะไปฟาร์มสร้อยแห่งเกียรติยศนะคะ หรือว่า โอเคค่ะทุกคนมาต่อกันเลยนะคะ วิธีที่ 2 นะคะก็คือการที่เราไปเข้า Battlefield นะคะ Battlefield ที่ทะเลนะคะก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ
ฟ้าก็พยายามเดินออกไปแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าเขาก็กด skill ใส่รัวๆฟ้าก็เลยตัดสินใจกลับหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าฟ้าไม่อยากหมดอารมณ์ในการทำคลิปนะคะ
ส่วนของในตัวเมืองนะคะก็จะอยู่ทางขวามือตรงนี้นะคะ เมื่อเราเข้าไปแล้วนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนแบบเหมือน war เหมือนฝ่ายของชิลาแล้วก็ฝ่ายของ Lanos ก็จะมาแบบตีกัน แล้วก็ถ้าใครชนะก็จะได้สร้อยมา3เส้นนะคะ แต่ถ้าใครแพ้ก็จะได้แค่เส้นเดียว
ส่วนราคาในปัจจุบันนะคะ ตกชิ้นละ 4,000 ถึง 5,000 นะคะ แต่ส่วนตัวของฟ้าเนี่ยฟ้าขายชิ้นละ 4,500 เนาะเพราะว่ามันอยู่ครึ่งๆกลางๆดีอะ
ตอนนี้ฟ้ามีอยู่แค่5
ซึ่งเราก็สามารถขายได้ใน Black Trader นะคะ หรือว่าถ้าเราไม่สามารถขายใน Black Trader ได้เนี่ย เราก็สามารถประกาศขายในแชทบนขวามือได้เช่นกันค่ะ ก่อนที่เราจะประกาศขายอะไรลงไปนะคะ เราก็จะเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นคำว่าเช้านะคะ แล้วเราก็พิมพ์ลงไปนะคะ จากนั้นเราจะเห็นได้ว่าข้อความของเรานะคะ เป็นสีส้มแสดงว่าทุกคนสามารถเห็นข้อความของเราได้นะคะ
ไปวิธีสุดท้ายวิธีที่3วิธีที่3เนี่ยก็อ้าวคนนี้ชื่อดำแล้วหรอ ชื่อดำแล้วเนาะส่วนวิธีที่3นะคะก็จะเป็นสำหรับคนที่มีงบขึ้นมานิดนึงแล้วก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะก็คือการขายของใน Black Trader นะคะทุกคนแต่ก่อนที่เราจะขายของในนี้ได้เราก็ต้องซื้อตั๋วพรีเมียมก่อนนะคะราคามันก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ว่าตอนที่ฟ้าซื้อมา 150,000อย่างแรกนะคะฟ้าก็จะบอกว่าไอเทมบางชิ้นเนี่ยถ้าเราขายกับ NPC มันก็อาจจะมีราคาที่ต่ำนะคะแต่ว่าถ้าเราขายที่ Black Trader ที่มีคนจริงๆเข้ามาเล่นนะคะซึ่งเขามีความต้องการที่จะอยากได้ของชิ้นนั้นเขาก็จะซื้อในราคาที่สูงขึ้นมากว่า NPC นะคะอ่ะถ้าสมมุติว่าเราขาย Pirate Coin ในร้านค้าใน NPC นะคะเราก็จะได้ราคาประมาณนี้แต่ถ้าเราไปวางขายใน Black Trader นะคะเราก็จะได้ราคาที่มันสูงขึ้นมาถึงพันเลยนะคะทุกคนราคามันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เนาะ โอเคส่วนวิธีต่อไปนะคะก็เป็นการที่เราจะซื้อของใน Black Trader เนี่ยแหละแต่ว่าให้เราดูของที่เขาขายถูกๆหรือว่าของที่เขากดราคาเยอะๆนั่นเองนะคะเราก็จะซื้อมาแล้วก็จะเอามาขายต่อในราคาที่สูงขึ้นนะคะหรือว่าในราคาปกตินั่นเองนะ ซึ่งวิธีนี้ก็มีความเสี่ยงจะขายไม่ออกไอเทมที่เราวางขายเนี่ยมันก็จะมีวันหมดอายุด้วยนะอย่างเช่นไอเทมชิ้นนี้นะคะฟ้าก็วางขายมันก็หมดอายุเนาะ
วิธีการขายนะคะก็ให้เราคลิกมาที่หน้าต่างหน้านี้นะคะจากนั้นก็ให้เราเลือกไอเทมที่เราต้องการที่จะขายนะคะแล้วก็ตั้งราคาเนาะ แล้วทุกคนก็จะเห็นช่องที่อยู่ตรงกลางที่เขียนว่า deposit money นะคะนั่นก็คือค่ามัดจำในการวางขายนะคะ ซึ่งฟ้าเนี่ยได้คำนวณมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือเขาจะคิดเป็น 1.5% ของราคาที่เราวางขายนะคะแล้วก็ค่ามัดจำเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ 15 ถึง 1,500 โกนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะก็จะเป็นค่าคอมมิชชั่นหรือว่าค่านายหน้านะคะก็จะคิดเป็น 5% ของราคาที่เราขายนะคะแล้วก็ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเขาก็จะเริ่มตั้งแต่ 50 จนถึง 5,000 โกนะคะ
นั่นแหละค่ะทุกคนการลงทุนมีความเสี่ยงแต่ว่าให้ฟ้าแนะนำนะฟ้าก็จะแนะนำ
จะแนะนำ
แต่ว่าถ้าให้ฟ้าแนะนำเนี่ยฟ้าก็จะแนะนำให้ซื้อ ticket premium member นะคะทุกคนเพราะว่า มันสามารถขายของได้หลายอย่างอะทุกคนซึ่งไม่ใช่แค่ฟ้าขายนะคะฟ้าก็ซื้อเหมือนกันนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะมีแนวทางในการหาตังค์นะคะแล้วก็คลิปนี้เนี่ยฟ้ามีกิจกรรมให้ทุกคนเล่นกันซึ่งกิจกรรมนี้อยู่ว่าให้ทุกคนนะคะเล่าเรื่องตลกเรื่องอะไรก็ได้ที่มันฟังแล้วมันแบบ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะทุกคนแล้วก็ฟ้าจะเลือกมานะคะว่าเรื่องของใครที่ถูกใจแล้วก็หารับไปเลยนะคะ 100,000 เหรียญในเกมนะ <laughs> ก็อยากให้ทุกคนมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะครับแล้วรางวัลก็จะประกาศในคลิปวิดีโอหน้าสัปดาห์หน้านั่นเองบ๊ายบาย